กราบสวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้เรื่องผักไม้ไส้เขือเอาไว้หั้นก่อนครับ เมนูวันนี้มาเยียะลาบกั๋นก่อนครับผม วันนี้นำเสนอลาบหมูครับ ก่อนอื่นเฮาก็ใส่น้ำพริกลาบก๋าเขียงโฮ่งของหนานวิทย์ลงไปนะครับผม ต๋อนนี้แป๋งไว้ใจ๊ก่อนครับ บ่ได้แป๋งไว้ขายเด้อครับผม อย่าลืมอย่าพลาดอย่าละโอกาสอันดีงามครับผม น้ำพริกลาบก๋าเขียงโฮ่ง ก๋าเขียงโฮ่ง แล้วผมก็จะลวดใส่เกลือ ใส่ผงปรุงรสลงไปเลยนะครับผม จากนั้นก็ค่อยๆ ก๋นเตื้อน้อยนะครับผม ก๋นแล้วก็เอาปากเน่นเข้าไปครับ เน่นลงไปครับ ก๋นลงไป เน่นลงไปแฮงๆ เลยครับ บ่ต้องกั๋วมันได้เจ็บได้ไหม้นะครับผม เพื่อหื้อมันเข้าพริกเข้าเกลือก่อนครับ นี่ครับวิธีก๋านก๋นลาบของผมครับผม ก๋นแบบเน่นๆ แล้วก็พัดตะเวินหมุนไปมาไปมานะครับผม ก่อนจะใส่น้ำพริกลาบจะใส่เกลือนะครับ ต้องจิมก่อนนะครับผม ค่อยๆ ปรุงไปตวย จิมไปตวยครับ เมื่อเฮามั่นใจ๋แล้วว่ามันเข้าพริกเข้าเกลือ อันนี้เลยครับ นี่ก็คือเครื่องใน จะไคร้ หอมหมี่ตี้เฮาทำไว้ครับผม เอาใส่ลงไปเลยครับ บังลงไปเลยลูก บังลงไปเลย ลาบประเภทนี้บ้านผมจะฮ้องว่าลาบคั่วหมี่ครับผม ซึ่งใจ๊เวลาเมินครับ ทอดทีละอย่าง หมี่ทีละอย่างครับผม ลาต๋ำลานี่บ่ได้กิ๋นข้าวสักกำครับผม เอาข้าวมาเนียงเล่นเนี่ยครับ ก๋ายเป๋นกิ๋นอย่างอื่นแทนครับผม แต่วันนี้ตั้งใจ๋จะกิ๋นข้าวแต๊ๆ เลยครับ ผ่อลาบลอ สุดยอดครับผม ใผมักดิบก็กิ๋นดิบครับ ถ้าใผบ่ปอมักก็เอาไปคั่วได้ครับผม อันนี้ผมจิมก่อนครับ ถ้าได้ตี้แล้วใส่ผักลงไปเลยครับผม ผักป้อมใบหอมครับ ก๋นลงไปเหมือนเดิมครับ ถ้าก๋นได้ตี้แล้ว บางคนมักคั่วก็ตักแบ่งไปคั่วเลยครับผม ส่วนผมก็จะกิ๋นดิบก่อนครับ อันนี้ก็คือหน้าต๋าลาบหมูหมี่ครับผม นี่ครับ คือขนาดครับผม มาครับ กิ๋นข้าวตวยกั๋นครับ